ทำไมต้องใช้ไลก้า คำถามนี้ก็เป็นคำถามแรกที่ผมก็ถามตัวเองเหมือนกันตั้งแต่ ที่ถ่ายรูปมาเมื่อประมาณ 8 ปีที่แล้ว ตอนนั้นเราก็ใช้กล้อง Nikon D750 ก็เป็น full frame แหละ เราก็ทำเงินได้จากมัน เราก็รับงานมาเรื่อยๆทำเงินได้จากมัน มันเป็นกล้องที่ดี สามารถทำงานได้สำเร็จปกติแหละในความสามารถของมัน อีกอย่างหนึ่งก็คือผมก็ไม่เคยมีปัญหากับมันด้วยซ้ำก็คือสามารถใช้ได้อย่างตลอดไม่เจอปัญหาอื่นที่คนเจอกัน จนกระทั่งเมื่อ 2 ปีก่อนเนี้ยผมก็ได้ซื้อ Hasselblad มาเป็นกล้องฟิล์มตัวแรกพร้อมกับ body Leica M3 มา ตอนนั้นเราก็ยังไม่มีเลนส์ไง เราก็ยืมเลนส์เพื่อน พอเราได้ใช้จริงแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดี แต่ตอนนั้นเราก็ยังคิดอยู่ว่ามันแพง เราก็เลยตัดสินใจขาย M3 ไปเพราะไม่มีตังค์ซื้อเลนส์จนหลังจากนั้นน่ะสักพักหนึ่งเราก็มีโอกาสได้ใช้ M6 พอเราได้ใช้ มันเลยทำให้เราเปลี่ยนความคิดเลยว่ามันคือกล้องฟิล์มขนาด 135 ที่ดีที่สุดในความคิดของเรา เอ้าทำไมมันดีล่ะ ครั้งแรกที่เราใช้ไลก้าเรารู้เลยว่ามันแตกต่างจากกล้องตัวอื่นที่เราเคยใช้มา คือเราใช้กล้องพวก medium มาเยอะ ทั้ง Hasselblad ทั้ง Rolleiflex Pentax 67 กล้อง 135 พวกFM2 เราก็เคยใช้ Minilux ก็เป็นกล้องตัวเล็กๆ Compact Auto Rollei 35 Olympus XA เงี้ย เรารู้เลยว่าแบบมันแตกต่างจากกล้องที่เราเคยจับรวมถึง M3 ที่เราเคยจับมาด้วย ความแตกต่างระหว่าง M6 กับกล้องที่เราเคยจับมาเนี่ย มันคืออย่างแรกที่เรารู้สึกเลยคือ build quality ก็คือเรารู้เลยว่ากล้องตัวนี้มันทนมากๆนะ เพราะว่า มันหนัก เอาความจริงคือมันเป็นกล้องที่หนักมากสำหรับเรา มันไม่ได้หนักหนักแบบหนักขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดคุณจับคุณถือเงี้ย คุณจะรู้เลยว่าเฮ้ยแม่งหนัก mechanic ของกล้องเนี้ยสามารถเรียกได้เลยว่า almost perfect มันจะมีคำว่าทำไมมันถึง almost เดี๋ยวเราเล่าให้ฟัง ก็คือกลไกทุกการออกแบบมาเรารู้สึกว่ามันเหมาะแก่การใช้งานจริงๆ คือคุณสามารถจับ ด้วยมือเดียวก็ได้ กดเห็นไหมมันเร็วมาก สำหรับเรารู้สึกนะ ด้วยชัตเตอร์ของกล้องไลก้าเนี่ยมันทั้ง soft แล้วก็ firm ในเวลาเดียวกัน ก็ไม่รู้จะอธิบายเป็นคำไทยยังไง แต่ว่าแบบ มัน soft แล้วมัน firm จริงๆอ่ะ มันไม่ได้รู้สึกแบบกล่องแก่งอ่ะ ลองฟังเสียงนะ อีกอย่างหนึ่งการ operate กล้องเนี่ยมัน operate ได้ง่ายมากคือ shutter speed จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เราสามารถปรับก็เหมือนกล้องทั่วไปแหละ อาจจะแบบหลายคนอาจจะแบบไม่ชอบหรืออาจจะชอบ แต่เรารู้สึกว่า มันปรับอะไรทุกอย่างง่าย มันทำให้เรามีความมั่นใจในการถ่ายรูปแต่ละครั้งมากขึ้น มันเป็นกล้องตัวหนึ่งที่พอจับแล้วอะมันไม่ได้มีความรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้อยากได้รูป แต่มันกลายเป็นว่าเออวันนี้เราอยากถ่ายรูปทำไมผมถึงเลือก Leica M6 ทำไมไม่เลือก M2 หรือ M3 เหตุผลง่ายๆ คือมันมี light meter หลายๆคนอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ ผมก็ไม่ได้จำเป็นต้องใช้แหละ แต่ด้วยความที่ว่าวันหนึ่งเราจะต้องถ่ายฟิล์มสไลด์เงี้ย เราก็คงไม่อยากพก light meter หรอก การที่มี light meter built in ในตัวกล้องมันก็ช่วยได้เยอะ เราถึงเลือก Leica M6 นอกจากนี้ Leica M6 เนี่ยมันจะมี viewfinder ให้เลือกหลายขนาดก็คือจะมีตั้งแต่ 0.58 0.72 แล้วก็ 0.85 สำหรับ viewfinder ขนาด 0.58 เนี่ยจะสร้างมาสำหรับเลนส์วายโดยเฉพาะก็คือ 28ถึง90 35 แล้วก็ 50ถึง75 สำหรับ 0.72 เนี่ยก็จะเป็น viewfinder ที่เราสามารถพบเห็นได้ทั่วไป ก็จะครอบคลุมเลนส์ระยะกลางๆทั้งหมดก็คือ 28ถึง90 35ถึง135 แล้วก็ 50ถึง75 ส่วนขนาดวิว 0.85 เนี่ย มันจะทำใกล้เคียงกับวิวของ Leica M3 ก็คือส่วนใหญ่จะใช้กับเลนส์ที่เป็นทางยาวโฟกัส normal ถึง tele ขึ้นไป ก็คือจะเป็น 35 135 50 70 แล้วก็ 90 Leica M6 เนี่ย มันออกมาในปี 1984 จะเป็น M6 Classic เนอะก็จะออกมาในสีดำและสีเงิน อันนี้คือ 2 สี basic นะ เราไม่นับพวก limited ต่างๆ อีก ที่ออกมาหลายเวอร์ชันมาก shutter speed ของมันอะมันจะได้ตั้งแต่ shutter B ถึง 1 ต่อ 1,000 ส่วนการ sync แฟลชอะจะอยู่ที่ shutter speed ที่ต่ำกว่า 30 ขึ้นไป ด้วยความที่ว่า Leica M6 เนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไร success ในแง่ของการผลิตการใช้งานอะในปี 1998อะ Leica ก็เลยออก Leica M6 อีกเวอร์ชันหนึ่งก็คือเป็น Leica M6 TTL TTL กับ M6 Classic ต่างกันไง ตัว TTL มันจะมีไดปรับ speed shutter ที่ใหญ่กว่ามาก 2 มันจะมีตัว off ของ light meter ทำให้เรา save ถ่านของวัดแสงไว้ได้อยู่ บวกกับมันจะสูงขึ้นมานิดนึง พร้อมกับถ้าใช้กับแฟลชของไลก้ามันจะสามารถวัดแสงแบบ TTL ได้ การวัดแสงมันก็จะแม่นกว่าประมาณ stop หนึ่งหรือครึ่ง stop อันนี้เราไม่แน่ใจเพราะเราก็ไม่เคยเช็คหรือเขาเรียกว่าอะไรไม่เคย test กันขนาดนั้นอะเพราะเรารู้สึกว่าเออแค่วัดแสงในกล้องมันก็เพียงพอต่อการใช้งานของเราแล้ว นอกเหนือจากที่เราพูดมาเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรแฟนซีมากกว่ากล้องตัวอื่นแล้ว กล้องไลก้าทุกตัวเนี่ยในความคิดเรา มันจะให้คำตอบแค่ 2 ประเภทเท่านั้นคือ love it or hate it ก็คือง่ายๆเลยว่าสำหรับคนที่ชอบก็จะชอบไปเลย คนที่รักรักเลย แต่ถ้าคนที่เกลียดก็เกลียดเลย เพราะว่ากล้องมันไม่มีอะไรอะ่ะ ต้องเรียกว่าอะไรอะ่ะ คือกล้องมันคือ basic มากๆอะ่ะ มันเป็นกล้อง manual ที่ไม่มี auto focus auto exposure ยกเว้น M7 ไม่มี auto rewind หรือ auto advance film ทุกอย่างคือเป็น manual หมด ในนั้นก็คือถือว่าเป็นข้อดีด้วยและเป็นข้อเสียในตัวเอง ถ้าเราเทียบกับกล้องที่ออกมาในสมัยนั้นอย่างพวก Contax G2 หรือกล้อง SLR Auto อื่นๆ ที่เป็นเรือธงของค่ายพวกนั้นคือโอเคแม่งคือกล้องที่แบบเทคโนโลยีแม่งไปสุด แต่ไลก้ากับแค่แบบ ก็กูจะทำแค่เนี้ย ก็กูจะต้องการกล้อง manual กูไม่ต้องการ auto focus กูไม่ต้องการอะไรเลย กูต้องการ pure manual mechanic เฉยๆยกเว้นวัดแสง นอกจากเนี้ยราคามันก็ต้องเรียกว่าแพงจนสามารถที่ เลนส์บางตัวก็คือซื้อบ้านซื้อรถได้ อย่าง setup ที่เราใช้อยู่อ่ะก็คือ M6 Classic ใช่ไหม วิว 0.58 พร้อมกับLeica 35 KOB ราคาประมาณเซตนี้ก็ น่าจะแตะ 200,000 ต้นๆ ยังไม่นับค่าฟิล์มที่คุณต้องเสีย ค่าล้างที่คุณต้องจ่ายอีกนะ ก็ ถ้าใครมาเริ่มต้นด้วยไลก้าเลยเนี่ยอาจจะเจ็บหนักกันเลยทีเดียว อ่ะ เรามาพูดถึงข้อดีของไลก้ากันดีกว่า ด้วยความที่ว่าไลก้าเนี่ยมันเป็นชัตเตอร์ผ้าใช่ไหม มันเลยทำให้เราถือถ่ายที่ shutter speed ต่ำๆได้ อย่างเราเป็นคนที่ใช้ไลก้าแล้วใช้ shutter speed ต่ำมาก ก็คือ1:8 หรือ 1:4 อ่ะ ก็ยังนิ่งอยู่อ่ะ เดี๋ยวลองให้ฟัง 1:4 นะ อันนี้ 1:15 ก็คือมันช่วยให้เรา มีโอกาสได้รูปเยอะขึ้นในสภาวะที่แสงน้อย และที่ต้องการใช้ speed ต่ำ อย่างเราใช้มาภาพก็ไม่สั่น แต่ถ้าต่ำกว่า4ไปเนี้ยก็ไม่ไหวเหมือนกัน ก็ดีอย่างที่2ด้วยความที่ว่ากล้องมันเป็น pure mechanic เนี้ยเราไม่ต้องห่วงกังวลเลยว่า เอ้ย ถ่านจะหมดหรือเปล่า หรือการซ่อมเนี้ย เราจะหาอะไหล่ได้ไหม เพราะว่าไลก้าเป็นกล้องตัวหนึ่งที่ว่าคนนิยมเล่นมากอะไหล่ก็มีอยู่เรื่อยๆ การซ่อมแซมก็ไม่ได้แพง อย่างเราส่งซ่อมไลก้าชัตเตอร์มันค้างเนอะ shutter stuck เนี้ย เราส่งพร้อม CLA เต็มระบบอะแค่ 3,500 เอง อันนี้คือร้านที่เราส่งนะ ถ้าไปร้านอื่นก็ไม่รู้ว่าจะแพงหรือถูกก็แล้วแต่ร้านที่ทุกคนไปซ่อมกันแล้วกันเนอะ แต่ถ้าใครอยากได้ร้านเราก็ลอง inbox มา เดี๋ยวเราส่งไปให้ ข้อดีต่อมาคืออ่ะมันมีวัดแสง มันก็สามารถทำให้เราใช้ชีวิตได้สะดวกขึ้นสบายขึ้นสำหรับคนยังไม่แว่น แล้วก็มาถึงข้อดีข้อสุดท้ายที่เราคิดได้ ด้วยความที่กล้องมันไม่มีอะไรมาแบบ auto หรืออะไรทำให้เรามาคิดถึงนู่นถึงนี่อ่ะมันเป็นแค่กล้อง mechanic ใช่ปะ ข้อดีของมันคือมันทำให้เราจดจ่อกับสิ่งที่เราจะต้องการถ่ายมากขึ้น หมายความว่าเราไม่ต้องมานั่งพะวงเฮ้ยนู่นนี่นี่นั่น แต่เราแค่จดจ่อเลยว่าyou ต้องการถ่ายอันนี้คุณฟังเฟรมแบบนี้ คุณใช้ setting แบบนี้ มันเป็นกล้องที่ถ่ายสนุกมาก ต้องเรียกอย่างนี้ดีกว่า มันเป็นกล้องที่จะทำให้เราอยากใส่ฟิล์มไปถ่ายเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ไม่อยากวางไว้บนตู้หรือวางไว้บนชั้น อ่ะ อันนี้เรามาพูดถึงข้อเสียแล้ว ข้อเสียแม่งคืออ่ะแพง แพงแบบแพงจริงๆ กล้าพูดเลยว่าแพงแบบแพงอ่ะ body ตอนนี้หาถูกสุดของ M6 อ่ะ อยู่ที่ประมาณ 60,000 แต่ถ้าสภาพดีๆ กล่องใบครบก็วิ่งประมาณ 8-9 ก็ได้ แล้วถ้าเป็น limited เนี้ย คุณคิดได้เลยว่าเป็นแสนก็มี อ่ะ เรามาพูดถึงข้อเสียของกล้องไลก้าดีกว่า กล้องไลก้าข้อเสียอย่างแรกเลยนะ คือมันแพง เพราะว่าอ่ะ body นะ ถ้า M6 อ่ะ ราคาตอนนี้หาได้ประมาณ 60,000 หรือต่ำกว่า 60,000 ก็มี แต่สภาพก็จะไม่ค่อยสวย สภาพดีๆก็อยู่ตั้งแต่ 60,000 up แต่ถ้ามีกล่องมีใบ สำหรับ M6 Classic ก็อยู่ที่ 7-8 หมื่น ถ้า TTL ก็อาจจะแพงกว่านั้นประมาณสัก 5,000 ถึง 10,000 แล้วเรายังไม่นับพวก Limited พวก Black Paint หรือว่า Limited ตามโอกาสต่างๆ พวกนั้นมีโอกาสเหยียบแสนได้ง่ายๆ และนี่เรายังไม่นับรวมถึงเลนส์ไลก้าอีกนะ ถ้าคุณคิดจะซื้อกล้องไลก้ามา เพราะคำว่าเฮ้ยแม่งคือไลก้าแต่คุณเอาไปใช้กับเลนส์พวก Voigtlander เลนส์Zeiss Lens Lab หรือเลนส์ Mount M อื่นๆ ที่ไม่ใช่ไลก้าเราก็สามารถพูดได้เลย อันนี้ความเห็นผมนะ ผมมองว่าสุดท้ายมันก็ไม่ใช่ไลก้าความเป็นไลก้ามันอยู่ที่เลนส์คุณก็ต้องซื้อเลนส์ไลก้าซึ่งเลนส์ไลก้าก็อย่างที่รู้อะต่ำๆเลยอะต้อง30,000 40,000สมมติว่าซื้อ 50 Summicron ละกัน 50 f2 V3 ก็อยู่ที่ประมาณ 35,000ประมาณนั้นที่เห็นกันอยู่นะ หรือไม่ก็ซื้อพวก50 f2 เขาแหละ ก็คือเป็น V1 มั้ง น่าจะเป็น V1 แหละ อันนี้ไม่แม่น ก็จะราคาประมาณนั้น แต่ถ้าเล่นเลนแพงมันก็มีอะถ้ารักคุณคิดเลยว่าคุณต้องมีขั้นต่ำประมาณสัก 7-8 หมื่นถึงจะซื้อได้ ก็แล้วแต่สภาพรุ่นและก็โมเดลที่คุณต้องการด้วย ว่าจะเล่น V1 V2 V3 หรือ V4 จะเล่น S หรือว่าจะเล่น per S ยิ่งมา 35 นี่ก็ยิ่งแล้วเข้าไปใหญ่ หรือถ้าใครอยากไปสุดก็ไปน็อกก็ได้ แต่น็อกก็ตัวละ 2-3 แสน ก็ลองไปหาซื้อกันดูถ้าชอบ อย่างเราเราก็ไปแค่ KOB ข้อ 2 กล้องตัวนี้มันไม่มีโหมด Auto Exposure ก็คือมันไม่มีโหมด A แหละ ถ้าใครต้องการโหมด A ก็คือเลือก F แล้วให้กล้องจัดการเรื่อง speed ไปเงี้ย ก็ต้องไปซื้อ M7 แต่ M7 ก็แบบในความรู้สึกเราอะรุ่นพี่เราใช้อยู่คนหนึ่งกล้องเขาพัง แต่ M6 เขาไม่พังก็เลยกลายเป็นรู้สึกว่าเออ M7 อาจจะเปราะบางมากกว่า ด้วยความที่มันมี part ไฟฟ้าเยอะกว่าด้วยมั้ง 3 กล้องมันก็เป็นกล้องธรรมดาเนอะเราเลยรู้สึกว่าอะถ้าต้องการแค่ถ่ายรูปแล้วไม่ต้องการแบบเสียอะไรแพงอะคุณซื้อพวก Nikon ไอ F3 ก็ได้ F4 ก็ได้ ตัวนั้นก็มี auto focus ด้วย ไม่จำเป็นต้องมาถลุงเงินกับไลกาถ้าแบบไม่ได้ชอบจริง ๆ หรืออยากได้จริง ๆ หลังจากเราพูดมากกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเราไปให้ดูรีวิวตัวกล้องกันเลยดีกว่า เรามาดูด้านบนกันดีกว่าว่ามีอะไรมั่งก็จะมีตัว rewind ฟิล์ม shutter dial hot shoe shutter อันนี้เราใส่ soft release ไว้ ก็จะเป็นรูปนกคู่ แล้วก็มีเคาน์เตอร์ฟิล์มบอกว่าอ่ะถ่ายกี่รูปแล้ว ส่วนด้านหลังของมันอ่ะก็จะมีแค่อ่ะที่ปรับ ISO ให้รู้ว่าเราใช้ฟิล์ม ISO เท่าไหร่อยู่ อันนี้ก็จะเป็นสาย sync flash เป็นแบบสาย sync flash เก่า แล้วก็มี viewfinder ด้านล่างก็ไม่มีลายเพจ มันก็จะเรียบๆ แล้วก็จะมีแค่ที่ mount tripod เรามาดูด้านหน้ากันดีกว่า ด้านหน้าเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่แบต ก็จะเป็น LRCC 2 ก้อนสำหรับวัดแสง ตัวหมุนสำหรับรีไวฟิล์มเวลาถ่ายหมดแล้ว แล้วเราต้องการกรอฟิล์มกลับก็ไปที่ R ก็เป็น frame selector เวลาใส่ฟิล์มไปเฟรมนี้มันก็จะปรับเอง auto ตรงนี้ก็จะเป็น viewfinder ตรงนี้เป็นช่อง rangefinder ตัวนี้ก็จะเป็น R ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร focus pad มั้ง คือเหมือนให้แสงมันเข้าทำให้เราสามารถโฟกัสได้ อันนี้ไม่ชัวร์นะว่าถูกไหม เรามาดูเรื่องการโหลดฟิล์มกันดีกว่า การโหลดฟิล์มก็ง่ายๆเลย เอาเพจออก มันจะเป็นหมุน ฟิล์มเกตก็จะเข้ามาเนี่ยชัตเตอร์มันก็จะเป็นผ้า ตัวนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรแกนขึ้นฟิล์มเดี๋ยวเราจะมาสาธิตการใส่ฟิล์มคร่าวๆให้ดูกันว่ามันใส่ไงก็คือเห็นอย่างนี้ใช่ไหมก็จะเป็นฟิล์ม ใส่ไปตรงช่อง เอาตูดมันใส่เข้าไปดึงออกมาพอประมาณ อย่างนี้ มันจะมีเป็นแง่งก็คือให้ลงล็อกของมัน ถ้าไม่ลงเราก็ขยับให้มันลงนิดนึง พออย่างเงี้ยปุ๊บเราก็จะลายตัว M6 อ่ะ กับตัวหนำเตยไว้ พอมันเข้ามันก็จะเป็นอย่างนี้ อันเนี้ยแปลว่าฟิล์มเข้าแหละ อย่างเงี้ย แปลว่าฟิล์มเดินแหละ แล้วก็ make sure ว่าโอเคถ้าอย่างเงี้ยแปลว่าเข้า ก็ปิดฝา ปิดเพจ แค่นี้มันก็จะพร้อมใช้งานแล้วเดี๋ยวเราจะมาสอนการใส่ฟิล์มให้ดูอันนี้คือวิธีที่ เรียกว่าไม่ได้ถูกต้องแต่เป็นวิธีในการเช็คว่าฟิล์มเข้ามากที่สุด ก็คือใส่อย่างนี้ ใส่ตูดเข้าไปดึงออกมาพอประมาณ ให้มันเกี่ยวกับในเนี้ยไม่รู้จะเห็นไหม มันจะมีเป็นแง่งแบบสามง่ามอยู่เราใส่ไปให้ตรง มันจะเข้ามาประมาณนี้ รูหนำเตยอ่ะมันจะมีแง่งอยู่ ก็คือให้มันตรงแง่ง อย่างเงี้ยพอมันจับฟิล์มได้แล้วอ่ะมันก็จะใส่เข้าทั้งคู่ เราก็ลองอาจจะลองเช็คว่าโอเคมันเข้าจริงไหมโดยการ ขึ้นไปนี้ แล้วก็ดูตรงเนี้ยว่า ฟิล์มมันตามไหมถ้ามันตามคือจบ แล้วก็ปิด อันนี้ก็คือจบพร้อมถ่ายแล้ว แล้วก็มาอีกวิธีหนึ่งคือสังเกตง่ายว่าเราใส่ฟิล์มอยู่ หรือเปล่าหรือว่าเรามีฟิล์มอยู่ไหมคือถ้าเราหมุนอะไอเนี้ยมันต้องหมุนตามเห็นปะ เนี่ย ถ้าอันเนี้ยหมุนตามอะมันแปลว่าในกล้องมีฟิล์มอยู่ กับ ฟิล์มที่ใส่ไปอะมันเดิน ส่วนถ้าต้องการกรอฟิล์มทำยังไงก็ ถ่ายเสร็จแล้ว selector switch อะ switch ไป R แล้วก็หมุน ตรงนี้มันก็จะมีลูกศรอยู่ว่าหมุนไปด้านไหน อย่างเงี้ยคือออกแล้ว เราก็ เอาฟิล์มออกมาได้ เราก็เอาฟิล์มมันออกมาได้ บทสรุปสำหรับเราเรารู้สึกว่าถ้าทั้งชีวิตเราต้องมีกล้องแค่ตัวเดียว ที่ต้องพาไปไหนทุกที่ใช่ไหม เราจะเลือก Leica M6 มันเป็นกล้องที่เรียกว่าอะไรไว้ใจได้ พึ่งพาได้ เราชินกับมัน เราสามารถคุมกล้องได้ เราไม่เคยผิดหวังหรืออะไรจากมัน เราไม่เคยใส่ฟิล์มไม่เดิน เราไม่เคยทำฟิล์มขาดในนี้ เรารู้สึกว่าเรากับมันคือเป็นอะไรที่เข้ากับมันมาก มันก็เลยทำให้เราเลือกไลก้าและเราคิดว่ามันเป็นกล้องดีที่สุดสำหรับเรา แล้วกล้องที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนทุกคนคิดว่าเป็นกล้องตัวไหนบ้างอะครับ อย่าลืมคอมเมนต์กันนะครับ อันนี้ผมอยากรู้ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วถ้าอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็ลองคอมเมนต์มาบอกได้ ไม่งั้นก็ inbox มาในเฟซหรือ IG ได้เลย ถ้าว่างก็จะทำ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบแค่นี้ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ